เข้าเข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลย
ลงมาลงมา ดับเครื่อง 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 เอาหยิบไปหยิบไป เอาใส่ใส่ใจดับ ถอยถอยกันมือ
เยอะเลยลูก
เออเดี๋ยวจ่าจ่า
ใช่เป็นมือเลยไหม
ขึ้นไปมือขึ้นไปมือรับเครื่องเอาแกแล้วก็โอเคโอเคช้าช้ากับช้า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 กับช้าช้า คนละโอเคช้าช้านะครับช้าช้า
ลองกับพูดด้วยลองกับพูดด้วย
ตำรวจนะครับตำรวจนะครับ นะ มีอะไรบ้างไง มียา ยาอะไรอ่ะ ยาบ้า โอเคไป
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยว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 
ยังอะไรฮะยังอะไร
ยัง
ฮะ
ยังเรื่อง
ฮะ เออออกมายังเลยออกมายังเลยในไหนนี้ อ๋อ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลง ครับไปไปตรงนี้ ถือว่า เอาดิ มีอะไร มีอะไร ฮะสายน้องสายน้องมีอะไรมีอะไรหลังลงหลังลงหลังหลังหลัง
อ้าว แล้วมายืนบังผม คือได้เหรอ อ๋อเออ
อยู่เลยครับ อยู่นี่เหรอ ฮะนี่เหรอนี่นะมาเลยครับ
อยู่กับบี
อยู่กับบีนะ
อืมนี่ก็มาบังเรา
โอเค อันนี้กี่มัดอันเก่าเลย
อันนี้อาทุก
อันนี้อาทุ่งนะอันนี้หนึ่งมัดนะโอเคครับหนึ่งมัดกับอาทุ่ง หนึ่งมัดอ่าเพิ่งมัดในกี่เม็ดนะ
สองพัน
สองพันนะทุ่งนี่คือ หนึ่งพัน รวมมันคือห้าพันนะโอเคครับปีตำรวจนะโอเคครับนะโอเคนะโอเคเก็บเลย โอเค
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
โอเคครับ ไปรถเอาพอแล้ว
พอมองรู้มันเยอะ พิจารณาร่วมกับพี่น้องเรา
โอเคแม่ หอมมากเลยครับ แล้ว ที่แจ้งข้อหา จำหน่ายเนาะ จำหน่ายเสร็จปุ๊บ
ไม่กี่ที่ว่าเป็นรสชาติเอ่อ สิบ
สิบสิบ
สิบบาท
สิบ